เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเข้ามาในช่วงที่สองของทางรายการนะคะแล้วก็ช่วงนี้เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวภายในคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะซึ่งวันนี้มีข่าวกันออกมาว่าทางคุณสดศรีสัตยธรรมกรรมการการเลือกตั้งนั้นได้ออกมาเปรยๆถึงการทำหน้าที่ค่ะในทำนองที่ว่าจะยุติบทบาทในการทำหน้าที่กกต.ถ้าหากว่านะคะตัวคุณสดศรีนั้นได้เข้าทำงานในคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่ทางตัวคุณสดศรีได้ไปยื่นใบสมัครเอาไว้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในประเด็นนี้หลายฝ่ายเองก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันอาจจะกระทบนะคะกับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่เรื่องนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกันกับทางอาจารย์คมสันโพคงรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะในฐานะที่เป็นอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และตอนนี้อาจารย์คมสันนั้นอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณวรดมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะกับประเด็นที่ถ้าหากว่าอาจารย์สดศรีนั้นนะคะ ลาออกนะคะจากกกต.เนี่ยมันจะเกิดผลยังไงตามมาบ้างนะไหมคะ
ก็ยังไม่เกิดผลอะไรล่ะฮะ เพราะว่าการออกเพียงแค่หนึ่งคนเนี่ยโดยหลักการตามรัฐธรรมนูญเนี่ยองค์ประชุมเขายังยังครบองค์ประชุมอยู่
ค่ะ อืม
ก็ใช้หลักสี่ในห้าตอนนี้มีห้าคนเหลือสี่คนก็คือสี่พอดี แต่หมายความว่าการลงคะแนนทั้งหลายเนี่ยจะขาดหายไปคนใดคนหนึ่งไม่ได้เลยแหละครับ
ค่ะ ค่ะคือตามข้อกฎหมายเนี่ยไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ครับ ข้อกฎหมายพอไปได้ครับยังยังสามารถจัดเลือกตั้งได้อยู่ครับขาดไปหนึ่งคนถ้าสองคนเมื่อไหร่เนี่ยจะจะเริ่มมีปัญหาในการลงมติ
ค่ะ อืม
สำคัญสำคัญเช่นมติเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับ การลงมติเกี่ยวกับเรื่องของการได้รับรับเลือกนะของผู้สมัครลงมติเกี่ยวกับการเลือกตั้งแล้วก็ลงมติเกี่ยวกับการชี้ขาดในหลายประเด็นก็จะจะไม่สามารถทำได้
อืม ค่ะหมายความว่าคือในช่วงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยคงไม่มีผลแต่ว่าหลังจากการเลือกตั้งแล้วอาจจะมีผลตามมาใช่ไหมคะ
เพราะว่า ถ้าไม่มีอะครับเพราะยังสี่ในห้านี่ยังอยู่ในคะแนนที่สามารถที่ยังทำงานได้อยู่
อืม
มีน้อยฮะมีครับมีผลกระทบน้อยมาก ครับ
ค่ะคือไม่ต้องถึงขนาดที่ว่าการเลือกตั้งนี่จะต้องเลื่อนออกไป
ครับ อ๋อไม่ฮะคือถ้าถ้าออกถ้าออกเพียงแค่คนเดียวยังไม่กระทบนะฮะแต่ถ้าออกสองคนเมื่อไหร่ละกระทบนะเพราะว่าองค์ประชุมตามตามกฎหมายเนี่ยนะฮะมันไม่ครบทันทีฮะ
ค่ะทีนี้อาจารย์มองในแง่ของความเหมาะสมนั่นนะคะกับการทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งก็รู้อยู่ว่ากำลังจะมีการเลือกตั้งเนี่ยในแง่ของความเหมาะความควรเนี่ยอาจารย์มองว่ายังไงคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ที่ทำอยู่ก็ยังไม่ทำไม่ค่อยดีนะฮะ
ค่ะ
ยังจะไปทำหน้าที่อื่นๆเนี่ยผมก็ต้องพิจารณาหลายประการเหมือนกันในแง่ส่วนตัวตัวแกเองที่แกทำนะฮะ
อืม
เพราะว่าตัวความผิดพลาดในการทำงานของกกตเนี่ยช่วงที่ผ่านมานั้นมีสูง นะฮะ นะก็ความจริงก็ต้องต้องพิจารณาหลายๆอย่างแหละแต่ทีนี้เนี่ยถ้าไปทำหน้าที่กรรมการปฏิรูปกฎหมายด้วยเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
เอ่อกรรมการปฏิรูปกฎหมายต้องมีคนหัวใหม่ก้าวหน้าแล้วก็มีหลักวิชาที่ค่อนข้างดี นะฮะตรงนี้ว่าคุณสดศรีน่าจะยังไม่เหมาะ
อืม ค่ะ
นะฮะน่าจะยังไม่เหมาะเพราะว่าตัวการทำงานที่ผ่านมานะก็น่าจะมีปัญหานี่พูดถึงความเหมาะสมเฉยๆนะครับ
อืม
นะฮะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
ค่ะ
ในแง่ของหลักการตามกฎหมายในการที่กรรมการการเลือกตั้งจะไปสมัครกรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยมันเข้าลักษณะต้องห้าม
อืม
ของเป็นกรรมการปฏิรูปกฎหมายตาม ตามพระราชบัญญัติคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย เพียงแต่ว่าในพรบพรบคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายปีห้าสี่เนี่ยที่ห้าสามในห้าสี่ที่ออกมาใหม่เนี่ย ก็บอกว่า ถ้า บุคคลซึ่งซึ่งดำรงตำแหน่งเช่นพวกองค์กรอิสระหรือตุลาการหรือศาลเนี่ยนะฮะเขาจะต้องไปดำเนินการลาออกให้เสร็จภายในสิบห้าวัน ท่านนายกรัฐมนตรีจึงจะทูลเกล้าถวายเพื่อเป็นกรรมการปฏิรูปกฎหมายได้
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าไม่ดำเนินการก็ถือว่าไม่เคยเป็นกรรมการไม่เคยได้รับเลือก หมายความว่าโดยคุณสมบัติเนี่ยค่อนข้างขัดแย้งกัน
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตัวคุณสดศรีจะบอกว่าโอเคในข้อกฎหมายทางรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมันมันไม่ได้มีข้อขัดข้องในเรื่องของ ของการที่ไปสมัครซึ่งผมก็เช็คดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยก็ตัดคำว่าเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐออก นะฮะในแง่หลักตัวเนี่ยเลยทำให้เป็นช่องให้คุณสดศรีไปใช้ในการสมัครกรรมการปฏิรูปกฎหมายได้
อืม
นะฮะ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นในตัวนี้ประเด็นข้อกฎหมายก็จะเป็นปัญหาในอนาคต
ค่ะ
นะฮะซึ่งถ้าเกิดคุณสดศรีเกิด
ค่ะ
เกิดยังตอนนั้นเปลี่ยนใจกลับมาเป็นกกตนะฮะ
อืม
ต่อเนี่ยก็หมายความว่า กรรมการปฏิรูปกฎหมายคนนั้นก็ต้องไปเลือกกันใหม่ มันก็จะทำให้เกิดปัญหากับกระบวนการหมายความว่าสีเลือกช่องทางนี้แล้วก็หมายความว่าจะลาออก นะจะลาออกจากการเป็นกกตเพื่อจะทำหน้าที่กรรมการปฏิรูปกฎหมาย นะครับแต่ก็ยังแทงกั๊กไว้นะฮะแทงกั๊กไว้ตั้งทั้งสองแต่อยากจะ
อืม
อยู่ในตำแหน่งนั้นเป็นหลักประกันถ้าไม่ได้นั่นจึงจะอยู่อันนี้ต่ออะไรทำนองนี้
ค่ะ คืออาจารย์คมสันเองมองว่าดูแนวโน้มแล้วเนี่ยการที่จะคุณสดศรีจะไปอยู่คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยคงยากใช่ไหมคะ
ครับ
ในแง่ข้อกฎหมายแล้ว
ในแง่ข้อกฎหมายไม่ถึงขนาดไม่ยากนะฮะถ้าแกจะไปเนี่ยนะฮะถ้าแกจะไปเนี่ย
อืม
แกก็ต้องลาออกจากกกต
ค่ะ
หลังจากที่ได้รับเลือกแล้ว
อืม
นะฮะหลังจากที่ได้รับเลือกแล้วก็ต้องลาออกจากคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับภายในสิบห้าวัน
ค่ะ
นับจากวันที่ได้ได้เขาได้ได้ได้เลือกนะฮะซึ่งนายกจะต้องทูลเกล้าเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แกจะไปเป็นกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็มีโน้มว่าแกจะไม่อยู่กกต
ค่ะ เห็นคุณสดศรี
นะฮะไปได้ฮะไปได้แต่ถ้าจะเป็นทั้งสองอย่างเนี่ยมันได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นโดยกฎหมาย
ค่ะ อ่า มองดูแล้วนี่
เป็นทั้งสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ครับ
ค่ะ มองดูแล้วดูแนวโน้มแล้วคุณสดศรีเนี่ยจะลาออกจริงไหมคะ
ครับ เดาใจแกไม่ได้ครับแกเปลี่ยนใจรายวันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เห็นคุณสดศรี
โดยพฤติการที่แกทำสมัยก่อนแกก็เปลี่ยนรายวันข้อกฎหมายแกพูดบางวันก็อย่างอีกวันก็อย่างวันนั้นก็อย่างเนี่ย
อืม ค่ะ
เอาแน่แกไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ เห็นคุณสดศรีเองให้เหตุผลเอาไว้นะคะ บอกว่าเป็นเพราะว่าเบื่อการเมืองก็เลยอยากจะออกจากกกตนี่เป็นเหตุผลพอไหมคะที่จะออกจากตำแหน่ง
ก็ โดยหลักการเนี่ยนะคือคนตอนที่จะอาสารับทำหน้าที่เนี่ยต้องพิจารณาเรื่องเหล่านี้ให้ดีซะก่อน นะฮะว่าตนเองเนี่ยจะสามารถทำหน้าที่นั้นจนตลอดรอดฝั่งหรือไม่
ค่ะ
นะก็จะทำให้ตลอดรอดฝั่งเนี่ยมันเป็นภาระในกระบวนการในเชิงงบประมาณของรัฐทั้งหลายในการที่ตนไปได้คนมาใหม่
อืม
นะฮะกฎหมายไม่ได้ห้ามลาออกนะแต่ความเหมาะสมของการที่ลาออกที่มันไม่มันไม่มีเหตุอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยถ้าอ้างเหตุเบื่อเนี่ยผมคิดว่าประเด็นปฏิรูปกฎหมายหรือช่วงเบื่อก็ลาออกเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ว่าเป็นตัวเครดิตของแกเองที่ทำให้
ค่ะ
อ่าแกแกทำลายเครดิตตัวเองอ่ะไอ้เหตุผลอย่างเงี้ยมันไม่ได้เหตุผลที่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ในการที่จะออกเป็น นะครับถ้าลาออกด้วยความรับผิดชอบก็วินิจฉัย
ค่ะ
คดียุบพรรคผิดพลาดนะจนพระราชศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยยกคำร้องก็ทำผิดกระบวนการเนี่ยอันนี้ถ้าให้เหตุผลเนี่ยผมชื่นชมฮะว่าเป็นการลาออกด้วยความรับผิดชอบแต่ถ้าออกด้วยการเบื่อเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการลาออกโดยโดยไม่รับผิดชอบสังคมใดๆเลย
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีค่ะ ทีนี้อาจารย์คมสันคะ ถามนอกเรื่องนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง มาจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่สภาเนี่ยผ่านกฎหมายลูกทั้งสามฉบับไปแล้วเนี่ยนะคะ ดูตามขั้นตอนแล้วเนี่ย
ครับ
จะ พอเหมาะพอเจาะกันกับการยุบสภาแล้วก็การเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นไหมคะ
ก็จริงๆอยู่ที่ที่การทูลเกล้าถวายนะครับช่วงระยะเวลา คืออย่างนี้ฮะคือพรบประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย โดยหลักการแล้วเนี่ยมันไม่ได้เร็วนักในการที่จะประกาศใช้ได้ทันทีเพราะว่าโดยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องส่งพรบประกอบนั้นไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจความชอบด้วยรัฐธรรมนูญก่อน
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสภาผ่านแล้วเนี่ยยังยังนำทูลเกล้าถวายไม่ได้ต้องส่งให้ ศาลรัฐธรรมนูญตรวจความชอบซึ่งตรงนี้ก็ใช้เวลานะครับก็ใช้เวลา
ค่ะ ค่ะ
นอกจากว่าศาลรัฐธรรมนูญจะดำเนินเรื่องให้ค่อนข้างเร็วซึ่งผมคิดว่า น่าจะอยู่ในวงประมาณอย่างไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือนสำหรับตอนศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย
อืม
นะฮะหมายความว่าผ่านวันนี้เนี่ยก็เดือนหน้าเดือนเมษาทั้งเดือนแหละครับคงต้องรอฟังว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไร
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าไม่วินิจฉัยออกมาในช่วงเวลานี้เนี่ยก็หมายความว่าการเลือกตั้งเนี่ยดำเนินการตามขั้นตอนนี้ก็คงไม่ได้ดำเนินการก็ว่าไปตามบทเฉพาะกาล
อืม
ใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งก็อาจจะไปใช้ระบบของวิธีเดิม นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ก็คือหมายความว่าการกระทบหรือไม่กระทบเนี่ยมันก็มีผลกระทบแน่นะเพราะมันจะไม่เร็วเพราะว่าหลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าถ้าเกิดถ้าเกิดชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยก็หมายความว่าไปทูลเกล้าถวายก็จะใช้เวลาอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ นะไม่ได้เร็วนะผมอย่างน้อยก็คิดว่า
อืม
ก็จะผ่านองคมนตรีหรือผ่านกระบวนการที่ถวายได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณสักห้าวัน
ค่ะ
นะฮะต้องจากเรื่องเร่งด่วนจริงๆเพราะฉะนั้นกระบวนการรับจากนี้ไปหลังจากผ่านเนี่ยผมคิดว่าใช้เวลาไม่ต่ำกว่าเดือนครึ่งสำหรับการประกาศใช้
ค่ะ อืม
นะก็น่าจะตกอยู่ประมาณกลางเดือนพฤษภา
ค่ะ
นะฮะกลางเดือนพฤษภาแต่ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่ชอบรัฐธรรมนูญมาก็เริ่มใหม่ฮะ
อืม เพราะฉะนั้นก็ไม่ทัน ค่ะ
ต้องมาทำใหม่ก็แปลว่าใช้หลักการของเก่าไป
อืม
เลือกตั้งก็เลือกตั้งได้อยู่นะก็ไม่กระทบเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันกระทบในเชิงหลักการ ในหลักการที่อยากจะเปลี่ยนแต่ไม่ได้เปลี่ยนเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ ทีนี้กกตนี่เขาสามารถที่จะออกประกาศได้ไหมคะ
กกตประกาศได้อยู่แล้วฮะเพราะว่า ก็ไปดูเงื่อนไขของตัวตัวรัฐธรรมนูญนะเท่าที่ทราบเนี่ยโดยมากเนี่ยมันเป็นบทที่
อืม
วางคู่กับกกตมาตลอดในแต่ละยุคก็คือว่าในกรณีที่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญไม่ออกให้กกตออกประกาศเท่าที่จำเป็นสำหรับการการเลือกตั้งเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
นะฮะโดยทั่วไปเนี่ยมักจะมีบทที่คู่มาตลอด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่าโดยหลักการแล้วผมยังไม่ได้ตรวจสอบตัวร่างรัฐธรรมนูญใหม่ว่าว่าไอ้ตรงบทตรงนี้เขียนไว้ในลักษณะเช่นนั้นหรือเปล่าเนี่ยแต่โดยทั่วไปแล้วมันจะต้องมีคู่กันไว้ครับเพื่อแก้ปัญหาในกรณีก็ไม่มีกฎหมายครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ อาจารย์คมสันคะ
ครับครับครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ นั่นก็เป็นมุมมองนะคะของนักวิชาการอย่างรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ อาจารย์คมสันโพคงนะคะ เกี่ยวกับทั้งประเด็นนะคะ การกรณีของคุณสดศรีสัตยธรรมนะคะ ที่ออกมาเปรยๆว่าจะลาออกจากกกต.และก็รวมไปถึงขั้นตอนนะคะ การดำเนินการเกี่ยวกับกฎหมายลูก ซึ่งจะส่งผลไปถึงเรื่องของการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นที่ทางรัฐบาลนั้นได้กำหนดกันเอาไว้นะคะ ก็รอติดตามดูนะคะ ความเคลื่อนไหวกับสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้กันต่อไปแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ได้เวลาต้องพักกันอีกแล้วค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก